กราบสวัสดีครับ บรรยากาศฝนอ้อยสวยครับผม บ่ใจ้ว่าดังไฟหิงนะครับผม พอไฟลุกสล่างสล่างครับ โอ้โห บรรยากาศเหมาะขนาดครับ ดังไฟหมอกได้ตี๋แล้ว ก็จะเอาหม้อมาตั้งครับผม เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> สมัยแต่ก่อนแม่ขายก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> เวลาไปไหนก็จะมีบอดี้การ์ดคอยเคียงข้างครับผม แจ็คพอตครับ นี่แหละครับผม หม้อก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนแม่ขายก๋วยเตี๋ยวครับ แต่วันนี้บ่ได้มาต้มก๋วยเตี๋ยวแล้วครับผม <laughs> พอละ <laughs> กำลังเลาะดูกเลาะหนังออกอยู่ครับ อ่า ในเมื่อเลาะดูกเลาะหนังออกเผาขนเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเอาไปต้มแล้วครับผม โอ้ ตุนเสบียงไว้ครับ กลางเดือนละ วันนี้วันที่สิบ สิบหกละ <laughs> โอ้ ผลประกาศรางวัลออกมาปุ๊บ ก็เป็นจีอี้เลยครับ ชีวิตผม <laughs> หวังได้กับหวยนี่ตึงไขลำบากน้อยเนาะ ซื้อเลขซื้อหวยแล้วนะครับ พอผลประกาศรางวัลงวดวันที่สิบหกนี่ออกมานะ อ่า ชีวิตผมก็เลยเป็นจีอี้เลยครับ <laughs> เซาะ เซาะไฟมาดังหลัวครับผม เซาะหม้อก๋วยเตี๋ยวแม่มาต้มครับ เรียบร้อยล้างให้หมดๆใสๆครับผม มันละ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 ขาวโจ๊ะโละครับ เอาจุ่มลงไปครับผม อื้อหือ หอมน้ำซุปครับ <laughs> ได้ ได้กินน้ำซุป หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านครับผม พอล่อ ขาวๆเหมาะๆทั้งนั้นครับ อื้อหือ ถ้าไผได้ฮีมน้ำซุปเนี่ย แกนลงหัวเข่าแน่ครับงานนี้ <laughs> เพิ่นว่าน้ำต้มบ่ดีเอาไปขว้างเน้อ เวลาปวดหัวเข่าก็เอามาตาเห็นว่า <laughs> อู้เล่นบ่ได้นะครับผม พอล่อ โอ้ เดือดตะลั่นตะลั่นแล้วครับผม อ่า ลองเอามาจิ้มพอก่อนก็ได้ครับ มันจะหอมครับผม หมอก หมอกน้ำซุปหรือว่าหมอกตอนมันหายหืนเนี่ย ก็ปดได้แล้วครับ แต่คืนเนี่ยผมจะใส่ถ่านไว้ให้มันตุ๋นไว้คืนฮุ่งเลยครับ ตุ๋นเอาจนเปื่อยเลยเนาะ <laughs> แล้วใกล้จะปิ๊กพะเยา ใกล้แจ้งก็มาปดเอาครับผม เพราะว่าแจ้งมาก็จะกลับพะเยาแล้วครับ อ่า วันนี้มานี่บ่ได้ครับผม มาแอ่วมาเหวนด่วนบ่ได้ครับ โอ้ เดือดอย่างเหมาะครับ บดบดบัดบัด ปัดเดอ